สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องรถมือ2พรีเมียมของน้องยิ้มนะคะ วันนี้ยิ้มพามาชมรถนะคะกับ Honda Civic FC 1.5 Turbo RS นะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาเป็นรถปี 2020 นะ ราคา 619,000 บาท ไมล์รถการใช้งานอยู่ที่ 100,000 โลนะคะ เครดิตดียิ้มทำฟรีดาวน์ให้เลยพร้อมดอกเบี้ยพิเศษนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหา นะคะ Honda Civic นะคะ FC คันนี้ถือว่าตอบโจทย์เลย ราคาก็ไม่ได้แรงมากนะพี่นะ หายากนะอ่ะเรามาดูนะคะ รอบๆคัน ออปชันข้างในภายในภายนอกว่ามีอะไรกันบ้างเนาะอันนี้เดี๋ยวยิ้มให้ชมเบื้องต้นนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าพี่ๆคนไหนสนใจรีบโทรมาเลย หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา 080-209-4196 โทรมาได้เลยหรือแอดไลน์ได้นะคะ แล้วเรามาคุยรายละเอียดกันหลังบ้านอีกทีหนึ่งเนาะคันนี้นะคะ พร้อมส่งมอบรถให้กับพี่ๆทุกๆท่าน ยังไม่ติดจองนะ รีบเลยนะคะคันนี้ Honda Civic FC 1.5 Turbo RS นะคะ 619,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 20 นะ ไฟหน้านะคะ Full LED มาให้เรียบร้อยนะคะโหคมๆเลย ทะเบียน 9105 นะคะ มาพร้อมกับ ชุดแต่ง RS ของเขาน่ะ นี่พี่ดู สวยมากนะคะ กระจังหน้าตรงนี้นะคะ สวยๆ คมๆ เป็นสีขาวตัดกับสีดำนะคะ นี่ดูสภาพการใช้งานนะ อย่างกับรถมือเดียวปะ อย่างกับรถมือหนึ่งเลยพี่ อันนี้เป็นรถมือสองนะที่คัดเกรด A มาให้นะ ถ้าพี่ๆกำลังมองหารถอยู่นะคะ บริษัทเพชรยนต์นะ เป็นรถมือสองที่คัดรถมาเป็นคุณภาพเกรด A นะคะ คันนี้จะเป็นไฟตรงนี้นะคะ จะเป็นช่วงไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวจะมีตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับแม็กอลลอยปัดเงามาให้เรียบร้อยนะคะ ยางเดี๋ยวเราตรวจเช็คสภาพยางให้นะ ว่ามันต้องเปลี่ยนหรือว่ายังไงบ้างนะ ออปชั่นสวยมาก เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นภายในกันนะคะ คันนี้มีอะไรกันบ้างนะพี่นะ ภายในนะคะมาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะคะ Push Control คำสั่งเสียงเรียบร้อยนะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้เบาะปรับไฟฟ้านะคะ นี่ เดี๋ยวหนูพาชมข้างใน เราเข้ามาข้างในแล้วเนาะ ตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่ม Engine Start เวลาสตาร์ทรถเปิดเครื่องยนต์นะ เราก็เหยียบเบรกนะคะ กดปุ่ม ว้าวอันนี้คือหน้าปัดเรือนไมล์นะคะพี่ ไมล์รถ 116,000 กิโลนะคะ เครดิตดีทำฟรีดาวน์เลย แอร์เย็นดนตรีเพราะนะคะ เบรกนะคะจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีตัว Paddle Shift ให้ตรงนี้นะคะ สองฝั่งเลยมี Paddle Shift ให้สวยๆ คมๆ นะคะ แล้วก็ หน้าจอทัชสกรีนให้เรียบร้อยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาตรงนี้ Audio ชึบ เราเปิดเสียงก่อน ถ้าสมมุติพี่ลดเสียงนะ มันจะมีขึ้นตรงนี้ เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลย นะคะ ตรงปุ่ม ตรงพวงมาลัยตรงนี้นะคะ ปุ่มต่างๆนะ สามารถ เขาเรียกว่า โทรรับสายเข้าโทรออกได้ กดรับสายเข้าออกได้หมด แล้วก็มาพร้อมกับปุ่มคำสั่งเสียงนะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบนะ รีบมาจับมาจองเลย คันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ มาพร้อมกับ ระบบ นะคะ เบรกมือไฟฟ้าตรงนี้เราก็กด อ่ะ สมมุติเราเหยียบเบรกแล้วเนาะ มันก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้า สวยมาก นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มโหมด Eco Car นะคะ เป็นรถ Eco Car นะคะ มีต่างๆนะ แล้วก็ คอนโซลด้านหน้านะ พี่นะ คอนโซล จะเป็นสีน้ำตาลสีเทาตัดกับสีดำนะคะ แล้วก็มี เดี๋ยวหนูดูให้นะ คันนี้มี ออปชั่นเขาสวยมากนะคะ ดูฝ้าการใช้งานข้างบนนะน้อยมากนะคะพี่ๆนะ เบาะด้านหลังกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเอกสารต่างๆของตัวรถมีครบให้นะคะ คู่มือรถต่างๆนะ อุปกรณ์เขาครบหมดเนาะ เครดิตดีอย่าลืมนะคะพี่ๆยิ้มทำฟรีดาวให้เลยไปเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องแล้วก็ด้านหลังกันว่ามีอะไรกันบ้าง ไปจ้า ตรงนี้นี่พวงกุญแจรถเขาจะเป็นแบบนี้นะ สีเดิมหมดนะ แน่นหมดพี่อ่ะเดี๋ยวหนูพาดูห้องเครื่องเรามาโซนห้องเครื่องนะคะของ Civic FC 1.5 Turbo คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องเดิมโรงงานเลยนะ น้ำมันเครื่องของเหลวเราตรวจเช็คให้หมดนะก่อนปล่อยสปอตเม็ดอาร์คต่างๆเดิมโรงงานทั้งหมดนะคะ ป้ายนะคะ แผ่นเพจทุกอย่างเดิมหมดไม่มีการทำนะ พี่ดูตรงนี้ เดิมหมด นะคะ ก็อันนี้คือสภาพรถรับแรกเข้านะให้พี่ๆดูได้เลยว่ารถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นเนาะ อ่ะเดี๋ยวยิ้มพาไปดูห้องผู้โดยสารด้านหลัง กว้างขวางเลยนะคะพี่ๆห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะท่านผู้ชมกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะสามารถใส่คาร์ซีทให้น้องๆได้นะ อันนี้มาเฟี้ยวเลยอ่ะคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง RS ครบจบเลยแล้วก็มีกล้องหลังให้ นี่เลยนะคะ อุปกรณ์อะไรทุกอย่างยังอยู่ครบนะจ๊ะพี่จ๋า ไฟท้ายนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ถ้าพี่ๆชอบนะ อย่าลืมรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาติดต่อมาที่เบอร์ 080-2094196 นะคะ เป็นตัว RS เลยทีเดียวนะคะ คันนี้เฟี้ยวมาก ถ้าชอบมาจัดได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจรีบโทรมานะ เดี๋ยวมันจะติดจองก่อนทุกอย่าง อะไหล่เดิมโรงงานแท้ทั้งหมดนะ ถ้าสนใจรีบโทรมาหาหนูนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ